สวัสดีครับ วันนี้ leafandfern นะครับ จะมาในช่วง Tip and Care นะครับ วันนี้ แอดจะมานะครับ แนะนำการ แยกไม้หน่อนะครับ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวนะครับ นี่คือต้นแม่ของผมนะครับ โอเคนะครับ เป็นประกายดาวสายเก่านะครับ แต่สังเกตว่า เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีหน่อนะครับ รอบๆเกิดขึ้นนะครับ ข้อดีของไม้หน่อเนี่ยคือมันทนนะครับ เมื่อลูกค้าเอาไปใช้หรือไปปลูกแล้ว นะครับ จะตายยากกว่าไม้ข้อนะครับ เพราะข้อเนี่ยส่วนใหญ่ที่ตั้มเคยได้มาเนี่ย คือมันจะเน่านะครับ แล้วก็ค่อนข้างเกิดความเสียหาย ที่มากยิ่งขึ้นนะครับ นี้มาดูกันว่าอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง1นะครับ ก็คือมีดนั่นเองนะครับ2นะครับ แอดจะมี พู่กันนะครับ คือพู่กันเนี่ยเราไว้เคลียร์รอบๆที่เป็นเครื่องปลูกตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้นะครับ ไม่ใช่ถังสี นะครับ ทุกคนก็อันนี้ก็จะเป็นปูนแดงนะครับ เอาไว้ใช้แต้มแผลนะครับ เพื่อให้แผลเขาไม่ติดเชื้อนะครับผม ทีนี้ขั้นตอนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับว่า เมื่อเราทำการ ที่ปลอดภัยนะครับจะไม่ยกทั้งกระถางนะครับ จะค่อยๆเสาะ นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้ครับ จะเป็นระบบรากของต้นแม่นะครับ ถ้ารื้อหมด แล้วมาตัดออกข้อดีมันก็มีแต่ข้อเสียมันก็เยอะนะครับ เพราะว่าเมื่อเรากลับไปปลูกใหม่เนี่ย ต้นแม่เขาก็จะพักตัวนะครับ ค่อนข้างมากนะครับผม ก็เลยแอดก็เลยจะทำการ แยกนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปนะครับ ถัดไปว่าเมื่อแอดตัดแล้วนะครับ ตัดออกมาแล้วเนี่ยมาป้ายปูนแล้วเนี่ย ต้นหน่อต้นเนี้ยนะครับ จะอยู่ในสภาพไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ในการแยกหน่อในการตัดเนี่ยนี่ครับ เจ้าใบมีดเนี่ยแอดจะใช้ไฟลนนะครับ เพื่อฆ่าเชื้อก่อนนะ ก่อนที่เราจะตัดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอามีดมาแล้วก็ตัดได้เลยนะครับ มันก็จะทำให้ ติดเชื้อได้นะครับ ที่ปากแผลนะครับ ต้นไม้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตอย่างหนึ่งนะครับ ก็เหมือนคนเนาะ นะครับ ก็เดี๋ยวแอดจะ มาดูกันนะครับ แล้วก็ตัดภาพมาอีกภาพหนึ่งเมื่อเราแยกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามต่อในคลิป ในช่วงถัดไปนะครับ ปูนตรงนี้ครับแห้งนะครับเราถึงจะปลูกนะครับผม เพราะว่าแผลเขาก็จะสมานนิดนึงนะครับ เราก็จะได้นี่นะครับ ประกายดาวนะครับทั้งหมด5ต้นพร้อมระบบรากที่ สมบูรณ์นะครับ โอเคทีนี้มีคำถามต่อมาครับเราปลูกตรงนี้ครับ เราจะปลูกด้วยเครื่องปลูกอะไรครับอะไรอย่างเงี้ยผมก็ใช้กาบมะพร้าวนะครับเหมือนเดิมนะครับว่าเราใช้กาบมะพร้าวแช่น้ำนะครับ ประมาณ1คืนนะครับ หรือ เปลี่ยนน้ำหลายๆรอบนะครับ แล้วก็ทำการ ปลูก ลงไปได้เลยนะครับ ส่วนปุ๋ยเนี่ยผมใส่นิดเดียวนะครับแล้วก็อาจจะใช้สไฟน้ำมอสนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความชื้นแต่ถ้ารากฟูขนาดนี้ไม่ต้องใช้หรอกครับ ก็ให้เขาลงกระถางให้ปรับตัวนะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือเครื่องปลูกเนี่ย ของทาง leafandfern เนี่ยครับในส่วนกาบมะพร้าวเนี่ย เพื่อป้องกันการติดเชื้อจากระยะแรกนะครับ ผมก็จะแช่ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อนะครับ ก็คือยากันรานั่นเองเป็นเคมีนะครับ ก็แช่ไปด้วยในเครื่องปลูกเลยนะครับเพื่อป้องกันเชื้อโรคที่มันจะเข้ามา ทำลายระบบเพราะช่วงหน้าฝนเนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าระบบรากเนี่ยเชื้อราที่น่ากลัวที่สุดคือเชื้อราที่มันกินจากโคนต้นขึ้นมานะครับแล้วทำให้เน่านั่นเองนะครับผม ก็ ยังไงเพื่อนๆต้องดูแลมันเช็คต้นไม้ในส่วนของทุกคนนะครับว่าเฮ้แอดมันโอเคไหมนะครับ นี่จะให้ดูหน่อนี้ นะครับ หน่อเล็กๆน้อยๆนะครับนี่นะครับ ความด่างเขาก็จะอยู่ในระดับที่โอ้สวยงามนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ มีข้อมูลสงสัยที่จะสอบถามข้อมูล เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถนะครับทุกคนสามารถเข้ามาในช่องทางออนไลน์ของ leafandfern ได้นะครับ ก็จะมีในช่วง Tip and Care นะครับ แล้วก็มีในช่วงแนะนำต้นไม้ที่หลายสายพันธุ์นะครับแอดก็จะพยายามทำคลิป แนะนำการปลูกดีๆมาให้เพื่อนๆนะครับก็จะมีช่องทางออนไลน์นะครับใน Facebook Fanpage นะครับของ leafandfern นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ส่วน IG Channel เนี่ยเราก็มี leafandfern เหมือนกันนะครับก็จะฝาก Follow นะครับ กดติดตามให้กดหัวใจให้ผมหน่อยนะครับส่วน ใน YouTube Channel นะครับทุกคนก็ Subscribe แล้วก็ที่มุมขวาด้านบนจะมีกระดิ่งนะครับเพื่อนๆฝากกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆที่ ตั้มทำมาให้นะครับ ทุกคนก็จะได้รู้ว่าช่วง Tips and care หรือแนะนำต้นไม้ที่สายพันธุ์มีอะไรบ้างนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดก็ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ leafandfern นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายการนำเข้ามาแลกข้อมูลที่เข้ามาสอบถามนะครับยิ่งเพื่อนๆหรือทุกคนถามมาเท่าไหร่นะครับ ถ้าแอดตอบได้แอดก็จะตอบนะครับจากประสบการณ์เลี้ยงจริงนะครับแก้ปัญหาจริงเนาะแล้วก็ไม่มีกักนะครับแล้วก็เรื่องราคาต้นไม้เนี่ยในของ leafandfern เนี่ยครับ เราก็เน้นว่าเฮ้ยของเราถูกจริงนะครับมาแล้วก็คุณภาพดีกว่าแน่นอนนะครับแต่เพียงแต่ว่า ตอบข้อสงสัยลูกค้าหลายๆท่านที่ดูนะครับแอดไม่ได้ส่งไปรษณีย์เนาะ นะครับก็ในเนื่องจากว่าทาง leafandfern เราเนี่ยขายถูกกว่าราคาท้องตลาดค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ เราก็เลยไม่ได้ส่งทางไปรษณีย์เพราะว่าเรารักต้นไม้นะครับส่งไปแล้วมันก็ช้ำเคยส่งแล้วนะครับแล้วก็ เลี่ยงการดราม่าดีกว่านะครับ ของแอดก็ราคาพอไปได้แล้วก็ลูกค้าได้ต้นไม้ดีๆไปเนี่ยมารับเองสดชื่นกว่านะครับเพราะว่าส่งไปรษณีย์ตอนนี้ไปรษณีย์ไทยบางทีเขาก็ค้างหลายวันนะครับ หรือว่าแฟลตเงี้ยวัน2วันพอจะถึงมือลูกค้าแล้วก็ระยะทางไกลมากๆเนี่ย ใบเขาอ่อนนะครับ มันก็จะเหลืองจะเน่าได้นะครับผมมารับได้นะครับนัดรับแอดได้ตาม inbox มาใน Facebook Fanpage ก็ได้นะครับหรือใน IG Channel ก็ได้นะครับ ผมยินดีนัดรับเนาะถ้าไม่ไกลกันมากนะครับก็ไปส่งให้ถึงหน้าประตูบ้านเลยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม Tip and Fern แล้วมาพบกันนะครับในช่วง Tip and Care หรือแนะนำต้นไม้และที่พันธุ์เนี่ยจากสวน leafandfern เรามีอะไรบ้างนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ